ที่เท่ากันสำหรับเขตการค้าเสรีอาเซียน แต่จะต้องมีการทบทวนเพื่อเร่งปรับให้เหมาะสมสำหรับการเกิดประชาคมอาเซียนในปี 2015 ต่อไป
5 years ago, the SARS, the SARS issues and the avian flu and so on. I recall that ASEAN member countries cooperated strongly to solve the two problems. And on the economic issue, all the ASEAN member countries also cooperate on the free trade. So this is coming along well.
ในที่สุดภาษีศุลกากรสำหรับสินค้าภายในอาเซียนด้วยกันเองจะถูกยกเลิกไปจนหมดสิ้น ภายในปี 2012 ให้ยกเลิกอากรศุลกากรขาเข้าที่อยู่ในกลุ่มที่มีความสำคัญก่อนประเภทอื่นเพื่อการรวมตัวของประชาคมเศรษฐกิจ โดยทำก่อนในกลุ่ม 6 ประเทศแรกที่เข้าเป็นสมาชิกอาเซียนมาก่อน ที่เหลือเป็นประเทศสมาชิกกลุ่มหลังที่มักจะเรียกรวมกันตามอักษรย่อว่า CLMV หมายถึงแคนโบเดีย ลาว เมียนมา และเวียดนาม สมาชิกกลุ่มที่พัฒนาเศรษฐกิจน้อยกว่าและขนาดเศรษฐกิจเล็กกว่า ก็ให้ยืดหยุ่นในการดำเนินการและให้ยืดเวลายกเลิกอากรศุลกากรไปอีก 5 ปี เป็นปี 2012 การยืดหยุ่นทำนองเดียวกันนี้ครอบคลุมถึงสินค้าในบัญชีอ่อนไหวต่อปฏิกิริยาในประเทศ เช่นสินค้าเกษตรที่ไม่แปรรูป ซึ่งกำหนดยกเลิกอากรศุลกากรให้เหลือศูนย์ หรือไม่เกิน 5% ในเดือนมกราคมปี 2010 สำหรับประเทศบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และประเทศไทย และเดือนมกราคมปี 2013 สำหรับประเทศเวียดนาม ปี 2015 สำหรับลาวและพม่า หลังเวียดนาม 2 ปี และเดือนมกราคมปี 2017 สำหรับประเทศกัมพูชา หลังลาวและเวียดนามได้อีก 2 ปี
ดูจาก ศักยภาพ ของอาเซียนเนี่ย มันมีความเป็นไปได้นะฮะ ทางด้านเศรษฐกิจคนที่เป็นผู้นำหรือประเทศที่เป็นผู้นำเนี่ย นะฮะ ไม่ เอาเปรียบมากเกินไป เพราะทุกคนก็รู้ว่าใครเป็นผู้นำนะแล้วเวลา เปิดตลาดเนี่ยทุกคนก็รู้ใครได้ประโยชน์ และคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยถ้าให้ concession อื่นๆกับคนที่เขาเสียประโยชน์ มากมากหน่อย ความเป็นไปได้มันจะสูงขึ้น
เมื่อทลายกำแพงภาษีจนหมดสิ้นเหลือศูนย์แล้ว ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็มีแผนกำจัดการกีดกันทางการค้าแบบอื่นที่ไม่ใช่เรื่องภาษี ซึ่งก็จะต้องหมดสิ้นไปภายในปี 2015 เช่นกัน ด้วยการทำการค้าและการตรวจตราเฝ้าระวังกันอย่างโปร่งใส มีกฎเกณฑ์ที่ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ทำให้เสร็จเรียบร้อยในปี 2010 สำหรับประเทศที่มีความพร้อมมากกว่า คือบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศไทย ส่วนฟิลิปปินส์ก็ยืดเวลาให้มากขึ้นอีก 2 ปี สำหรับกัมพูชา ลาว พม่า และเวียดนามที่เรียกว่ากลุ่ม CLMV นั้น ก็ยืดต่อได้อีก 5 ถึง 8 ปี อาเซียนจะสร้างกฎเกณฑ์ทางการค้าที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเป็นสากล และเป็นมาตรการที่ดีมีธรรมาภิบาล ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกำหนดกฎเกณฑ์ว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้าสำหรับรัฐสมาชิกให้สะดวกและเอื้อประโยชน์ร่วมกันมากขึ้น มีความตกลงเรื่องงานศุลกากรที่จะเป็นระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์จุดเดียวเสร็จเรียบร้อยด้วยฐานข้อมูล 10 ประเทศสมาชิกเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยกำหนดเสร็จสมบูรณ์ระหว่างปี 2008 ถึง 2012
There were skeptics, there were critics at the time, but we proved ourselves right and them wrong. So I think that is what ASEAN will also do, perhaps for the next 50 years. Recently, I just heard, I was in Singapore, I have some commentators outside of the region who kept telling us, ASEAN cannot move forward because they're not lowering the tariff barriers. Maybe from your point of view, it's not lowering tariff barriers, but maybe there are understanding amongst them how to go about this thing.
เมื่อสินค้าเคลื่อนย้ายข้ามแดนกันอย่างเสรี กิจการที่เป็นธุรกิจอุตสาหกรรมการค้าในทางบริการ ก็จะเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนอย่างเสรีด้วยในทำนองเดียวกัน การตั้งบริษัทให้บริการจากประเทศหนึ่งข้ามไปสู่ประเทศหนึ่งในเขตอาเซียนด้วยกัน ก็จะเป็นเสรีมากขึ้น ตามขั้นตอนของการประชุมเจรจาที่ยืดหยุ่นในระยะแรก จนถึงเป้าหมายในปี 2015 บุคลากรวิชาชีพสาขาต่างๆในแต่ละประเทศจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานวิชาชีพมาตรฐานเดียวกัน คนไทยที่มีคุณภาพสามารถข้ามไปประกอบอาชีพดำรงชีวิตในประเทศอาเซียนอื่นๆได้อย่างเสรี เท่าๆกับประชาชนในประเทศอาเซียนอื่นจะเข้ามาทำงานในประเทศไทย การแข่งขันก็จะสูงขึ้น แต่คุณภาพของประชาชน ผู้สมัครหางานคุณภาพของธุรกิจบริการก็จะสูงขึ้นเช่นกัน การบริการที่จัดเข้ากลุ่มสำคัญก่อนอื่นก็คือการขนส่งทางอากาศ บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ บริการสุขภาพ และการท่องเที่ยว ทั้ง 4 ประเภทนี้จะเสรีเต็มที่ภายในปี 2013 ส่วนการค้าบริการอื่นๆก็จะทยอยตามมาในปี 2014 2015 เปิดเสรีมากขึ้นทุกๆปี
The ideas are feasible because a lot of things that is what happening on the ground when we think of regionalism has got to do with people-to-people relation and movement of goods, services via people, business groups, civil society movement, media, and various other organizations and cultural direct dimension of it, tourism. So the people-to-people dynamic will push government to adapt, to change policy, to alter policy, to make regionalism, regional organization like ASEAN more credible, appear responsive towards rapid changes.
คือผมว่าในแต่ละประเทศของอาเซียนเองเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกที่ เป็น ผลประโยชน์ของตัวเองอยู่ค่อนข้างมากนะถึงแม้ว่าเราพูดกันความร่วมมือในเชิงเศรษฐกิจ อยากจะมีความ แน่นแฟ้นในเรื่องของการทำมาค้าขายด้วยกันเนี่ยแต่เวลาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาผลประโยชน์ของแต่ละประเทศก็ยังมี การกีดกันในลักษณะที่อาจจะไม่ใช่เป็นรูปแบบที่เปิดเผยนักก็ยังมี เพราะฉะนั้นความไว้วางใจซึ่งกันและกันเองเนี่ยในเรื่องนี้ก็ยังไม่ถึงระดับที่เรียกว่าพอจะเปิดอกพูดกันได้ ผมคิดว่านี้ยังเป็นอุปสรรคที่เห็นอยู่
แต่ก็ยังยึดหลักความยืดหยุ่นที่เหมาะสมสำหรับความมั่นคงทางการเงิน เศรษฐกิจและสังคมของแต่ละประเทศสมาชิก โดยให้ยึดหลักที่เรียกว่าอาเซียนลบ X หรืออาเซียน minus X หมายความว่าประเทศอาเซียนประเทศใดก็ได้ที่พร้อมก่อนก็ให้เปิดเสรีทางการเงินการธนาคารได้ก่อน โดยไม่ต้องคอยให้ทำพร้อมๆกัน ซึ่งสามารถยืดหยุ่นจากเป้าหมายปลายทางในปี 2015 ไปถึงปี 2020 ได้
In any deal, there will be possibility of some countries phasing in faster than others. So ASEAN, Japan or ASEAN, Korea, when there are commitments made, usually the less developed members of ASEAN have more years to phase in those commitments. So I think that can easily be done within the ASEAN Economic Community framework. Also, I would say that there is the 10 minus X principle, which is that if any country is not ready to sign up, the rest are ready, they go ahead. And when the one which is not ready has geared itself up, then it can join. And there's a precedent. For example, the ASEAN-Korean Free Trade Area, FTA, the chapter on goods, which was signed last year, 9 members signed. Thailand had some difficulties with rice, so they did not sign, and they will discuss it with the Koreans, and when they are ready and they've worked out the deal, then they can accede to it. And that's 10 minus 1. So I think there are mechanisms like that which will enable flexibility. We live in a world where you go for pragmatic solutions. It's not totally tidy, it's not totally without imperfections, but it is an improvement on the status quo.
ก็ผมคิดว่าในกลุ่มอาเซียนเองนะครับในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเราก็จะมองกลุ่มอาเซียน 5 นะครับก็คือสมาชิกดั้งเดิม มีไทย อินโด ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซียนะครับเป็นหลักแล้วก็จะมี อีก 5 ประเทศซึ่งเป็นสมาชิกที่เข้ามาทีหลังบ้าง อาจจะมีระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ถ้าพูดตามตรงก็คือช้ากว่า 5 ประเทศหลักบ้างนะครับความยืดหยุ่นมีอยู่เสมอนะครับแล้วก็ในส่วนของ ข้อตกลงนะครับที่ เพิ่งมีการดำเนินการไปในช่วงที่ผ่านมาจากการเป็นประธานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน อย่างเช่นเรื่องของ ความริเริ่มเชียงใหม่นะครับซึ่งก็มีความพยายามที่จะ หาข้อตกลงกันมา หลายครั้งนะครับก็มาสรุปกันได้ <coughs> ในครั้งที่เราเป็นประธานนะครับในการประชุมที่ภูเก็ต เราก็มายืนยันกันอีกทีในการประชุมที่เราเป็นเจ้าภาพที่บาหลี นะฮะครั้งนั้น <coughs> ทั้งสองครั้งในข้อตกลงก็จะเห็นชัดว่า ในส่วนของ การแบ่งภาระ นะครับหรือการมีส่วนร่วม ของ 5 ประเทศหลักเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนร่วมระดับเท่ากัน ส่วน 5 ประเทศเล็กนะครับก็มีส่วนร่วมในอีกระดับหนึ่งที่น้อยกว่าเรา
อันนั้นคือเงินทุนที่เราจะไปใส่ใช่ไหมดูตามตารางนั่นเลยนะครับ
นะครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึง แนวทางการปฏิบัตินะครับ ที่ให้ความยืดหยุ่น ภายในกลุ่มอาเซียนกันเองอยู่แล้วและแม้แต่ใน 5 ประเทศแรกเนี่ย
ฟิลิปปินส์ก็
ก็มีความยืดหยุ่นภายในอีกต่างหาก
เขตการค้าเสรีอาเซียนเปิดเสรีเรื่องการเคลื่อนย้ายการลงทุน ภายใต้กรอบความตกลงด้านการส่งเสริมและการคุ้มครองการลงทุนของอาเซียนปี 1987 หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าความตกลงว่าด้วยการคุ้มครองการลงทุนของอาเซียน และความตกลงเขตการลงทุนของอาเซียนที่ตกลงกันตั้งแต่ปี 1998 ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในปี 2015 การลงทุนในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมโดยนักลงทุนอาเซียนด้วยกันก็จะเปิดให้ทำได้อย่างเสรี เหมือนเป็นนักลงทุนชาติเดียวกัน อุตสาหกรรมการผลิต การเกษตร การประมง ป่าไม้และเหมืองแร่ ตลอดจนอุตสาหกรรมบริการ การเงิน การธนาคาร การขนส่ง ท่องเที่ยว โรงแรม การบริการสุขภาพอนามัย การศึกษา ทุกสาขาของอุตสาหกรรมบริการจะข้ามประเทศแข่งขันกันอย่างเสรี ในทุกประเทศอาเซียน จะได้เห็นนักลงทุนจาก10ประเทศอาเซียนประกอบกิจการการแข่งขันคู่ขนานร่วมมือเคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกหนแห่ง
สองเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คือ กองทุนเชียงใหม่นะครับซึ่งตามที่ผมได้เรียนมีความสำคัญต่อ การสร้างความมั่นใจและก็รักษาเสถียรภาพ การเงินของภูมิภาคอาเซียนไว้ แล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันมีประเด็นเงื่อนไขในรายละเอียดที่ทำให้ สรุปกันไม่ได้มาพักใหญ่ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งนะครับ เมื่อเราขอนัดประชุมเป็นกรณีพิเศษนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ภูเก็ตนะฮะโดยที่ ทางผมทำหน้าที่เป็นประธานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเจรจาต่อรองใน ทุกๆประเด็นได้นะครับก็ทำให้เรื่องนี้สามารถจบลงได้นะครับแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติ
ในส่วนที่ผมเกี่ยวข้องเนี่ยคือ สภาที่ปรึกษาธุรกิจ เอเปกนะฮะซึ่งผมเป็นสมาชิกอยู่ด้วยเนี่ย ขณะนั้นเราก็เสนอ ความคิดเรื่อง Asian Bond นะฮะ Asian Bond Market ว่า เอเชียเนี่ยโดยรวมทั้งภูมิภาคเนี่ย เราเป็นประเทศที่มีเงินออมเหลือ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะออกพันธบัตรอาจจะเป็น local currency ไม่ต้องเป็นดอลลาร์ก็ได้ นะครับเรามาซื้อขายกันเอง มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย นะฮะแล้วก็ทำให้ เราสามารถหาเงินมาลงทุนในโครงการใหญ่ๆได้
เงินทุนสำหรับการลงทุนก็จะเคลื่อนย้ายข้ามประเทศในอาเซียนอย่างเสรีตามการลงทุน
10 ปีจากนี้ไป เรามีคนที่จบปริญญาตรีมากกว่าคนที่ จบอาชีวะ 2-3 เท่าเนี่ย อุตสาหกรรมเราจะเป็นไง มีแต่นาย แต่คนทำงานไม่มี จริงๆอุตสาหกรรมหรือแม้แต่การค้าเนี่ยจะเจริญได้มันอยู่ที่คนตรงกลาง คนที่มีฝีมือ นะฮะไม่ต้องมีดีกรีแต่มีฝีมือ
แรงงานประเภทมีฝีมือก็จะเดินทางข้ามไปทำงาน หรือไปแสวงหางานในประเทศอาเซียนอื่นที่ท้าทายชีวิตการทำงานมากขึ้น โอกาสที่คนไทยจะได้งานที่ประเทศอื่นในอาเซียนต้องการก็จะมีมากขึ้น ขณะเดียวกันเจ้าของกิจการชาวไทยก็จะมีโอกาสเลือกคนทำงานจากประเทศอาเซียนอื่นได้มากขึ้นตามความจำเป็นของงาน ความจำเป็นในการเร่งพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณภาพของพนักงานก็จะมีมากขึ้น เพื่อมิให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันในโอกาสการหางานทำใน10ประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อให้ประชาชนใน10ประเทศอาเซียนเตรียมพร้อมกับตลาดแรงงานที่จะเปิดกว้างและเสรี อาเซียนให้เครือข่ายมหาวิทยาลัยต่างๆใน10ประเทศ ร่วมมือกันพัฒนาอาจารย์และนักศึกษา เพื่อเตรียมประชาชนพลเมืองให้พร้อมได้มาตรฐานเดียวกัน ในการแข่งขันการแสวงหางานที่เหมาะสมและหลากหลายยิ่งขึ้น
แรงงานเนี่ย ประเทศคู่ค้าเมื่อก่อนเนี่ย ต่างคนต่างทำเขาก็ไม่ค่อยสนใจ ใช่ไหมแต่เมื่อค้าขายขึ้นมาแล้ว ลดภาษีแล้วอะไรแล้วเข้า WTO แล้ว นะผู้ที่ ยังเอาเปรียบก็คือใช้คนเหมือนทาส เอาเปรียบตรงนี้อยู่เนี่ยมันถึงเข้ามาหมด ตอนหลังนี่ก็แรงงานนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่จะเอาเปรียบอย่างนั้นไม่ได้ละ เอาเปรียบงั้นก็ไม่ค้าด้วย
การรวมกลุ่มเศรษฐกิจอาเซียนจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของสาขาการผลิตต่างๆเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเร่งรัดพัฒนาการรวมกลุ่มการผลิตอย่างเสรีในกลุ่มอื่นทั้งหมดโดยเร็ว โดยกำหนดสาขาเศรษฐกิจสำคัญลำดับต้นไว้ 12 สาขา สาขาที่เกี่ยวข้องกับอาหาร การเกษตรและป่าไม้ก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ โดยกำหนดแผนงานการผลิตร่วมกันอย่างละเอียดทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ติดตามการดำเนินการตามความตกลงว่าโดยการใช้อัตราภาษีพิเศษที่เท่ากันสำหรับเขตการค้าเสรีอาเซียน เรียกย่อว่า CEPT ในส่วนที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกษตรและป่าไม้ พัฒนาระบบการบริหารจัดการการผลิตและคุณภาพสินค้าประมงให้ได้มาตรฐานโลก การเกษตรและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจะมีมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีที่เรียกว่าการปฏิบัติที่ดีทางการเกษตรและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การจัดการทางสัตวบาลที่ดี การปฏิบัติที่ดีทางการผลิต ระบบวิเคราะห์จุดวิกฤตอันตรายที่ต้องควบคุม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ผลิตภัณฑ์อาหารและการเกษตรของอาเซียนมีคุณภาพสูง แข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาเซียนกำหนดปี 2012 เป็นปีเป้าหมายในการพัฒนาสินค้าอาหารและการเกษตรทั้งหมด เข้าสู่ความร่วมมืออย่างสมบูรณ์เสรี และเข้าสู่มาตรฐานสูงของตลาดโลก
อาเซียนเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางนะครับ และเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียและอาเซียตะวันออกนะครับเมื่อเรารวมกันเป็นอาเซียนแล้วเนี่ย จะทำให้ความแน่นแฟ้นต่างๆทั้งในด้านความมั่นคงก็ดีความ ทางด้านเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของวัฒนธรรมก็ดีถ้าเราหล่อหลวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันคิดว่าจะมีความสำคัญนะครับอีกอันนี้มองว่าน่าจะเป็นการเพิ่มในศักยภาพให้กับการแข่งขันของอาเซียนในเวทีโลกได้นะครับ ที่สำคัญถ้าเรารวมกันมันสามารถดึงทุนต่างๆจากในโลกเนี่ยเข้ามาสู่ในอาเซียนได้สุดท้ายนะผมคิดว่าถ้าเรารวมกัน แน่นแฟ้นกันในอำนาจในการเจรจาต่อรองต่างๆของอาเซียนนี่น่าจะมีประโยชน์และมีกำลังในการเจรจามาก
ถึงปีที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนบรรลุเป้าหมายการเกษตรในอาเซียนก็จะเป็นมาตรฐานโลก ทั้งการดำเนินการ การตั้งแหล่งผลิต และที่ปลูกและที่เลี้ยง ต่อไปถึงกระบวนการผลิต การแปรรูปเป็นสินค้าในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนกระบวนการเคลื่อนย้ายค้าขายสินค้าสู่มือทั้งชาวอาเซียนและชาวโลกในที่สุด ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเป็นประชาคมที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง มีคณะกรรมการประสานงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคในอาเซียน เพื่อปกป้องคุ้มครองชาวอาเซียนด้วยกันเอง และชาวโลกที่ใช้สินค้าและบริการคุณภาพสูงจากผู้ผลิตใน 10 ประเทศในภูมิภาคอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปกป้องคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของนักคิดนักประดิษฐ์ เจ้าของลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรทุกคน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนร่วมมือกันด้านการขนส่ง สร้างโครงข่ายการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ มั่นคงและเชื่อมโยงเป็นระบบบูรณาการเสมือนเครือข่ายเดียวกันติดต่อครบทั่วถึงทั้ง 10 ประเทศในอาเซียน เพื่อการเดินทางไปมาหาสู่ เยี่ยมเยือนญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง เพื่อการท่องเที่ยว การขนส่งสินค้าทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ
ตอนผมเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาก็ไปประชุมATF นะ ASEAN Tourism Forum นะที่ประเทศอินโดนีเซีย อันนั้นก็เมื่อ 12 ปีมาแล้วนะก็ทุกประเทศก็ให้ความร่วมมือคือเน้นความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวทำไงเราจะผนึกกำลังกัน หลังจากนั้นก็มีการ ไม่ต้อง มีวีซ่าสำหรับ ประชาชนของประเทศอาเซียนนะก็มีความร่วมมือกันตลอดนะ ต่อมาผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้ไปร่วมประชุม ที่บรูไนตอนนั้นเกี่ยวกับเรื่องรัฐมนตรีเกษตรของอาเซียน ก็พูดกันหลายเรื่องนะความร่วมมือด้านประมงซึ่งสำคัญเลยเพราะว่าประเทศอาเซียนหลายประเทศเนี่ยเรียกว่าทั้งทุกประเทศอ่ะอาจจะยกเว้น ลาวเท่านั้นที่ไม่มีทะเลนอกนั้น มีทะเลหมดฉะนั้นความร่วมมือในเรื่อง การใช้ทะเลเนี่ยสำคัญเลยหนึ่งการใช้ทรัพยากรทางทะเลไม่ว่าจะเป็น ก๊าซเรื่องน้ำมันนะครับเรื่องประมง เรื่องท่องเที่ยวทางทะเลนะเคยคุยกันบอกว่าเอ๊ะอย่างเรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเรือยอชเรือใบเนี่ย นะก่อนจะไปประเทศอาเซียนเนี่ยมาเสียวีซ่าทีเดียวได้ไหมแล้วชักธงขึ้นพอไปจอดที่ประเทศไหนก็ไม่ต้องมาตรวจนะนี่เราก็คุยกันเรื่องนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องทั้งท่องเที่ยวเรื่องเกษตร
แต่ยังไงก็ตามทีการรวมตัวของอาเซียนเนี่ยอาเซียนการกำเนิดของมันเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อ Southeast Asia มาก แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมาก ทุกอย่างแต่ว่าทั้งหมดจะต้อง develop Network ความสัมพันธ์ สร้างไอ้กลไกสร้างโครงการต่างๆมาร่วมมือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นด้านการคมนาคมก็ดีนะฮะ ด้านการอำนวยความสะดวกก็ดี อย่างถ้ามองในด้านการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะถ้าเราสามารถทำเป็น single destination ได้มันก็จะดีใช่ไหมฮะ มาสมมติมาอาเซียนปั๊บเราก็เหมือนกับมาที่แห่งเดียวกระจายไปได้ทั้ง10ประเทศเลย
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยกว้างไกลทั่วถึง นั่นก็คืออนาคตการเดินทางในอาเซียน
The region-wide transportation linkages must be in place and user-friendly, whether they be the east-west or north-south economic corridors, maritime routes through the Malacca Strait, or air links across airports throughout the region. On the software side, there should be harmonization of relevant rules and regulations governing region-wide transportation, trade, and investment. We must be visa-free within the region and offer an ASEAN single visa for those outside the region.
นอกจากนั้นก็มีการบ้านนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ฝากไว้ให้กับทางไทยกับมาเลเซีย ดำเนินการร่วมกันจากข้อเสนอของฝั่งไทยเอง ที่อยากที่ให้มีการจัดตั้งกองทุนสาธารณูปโภคนะครับก็คือ ASEAN Infrastructure Fund โดยเฉพาะก็อยากจะให้ความสำคัญกับ การพัฒนา ระบบสาธารณูปโภค ที่มีส่วนในการช่วยเชื่อมโยงประเทศอาเซียนให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างเช่น เส้นทางรถไฟนะครับที่อาจจะเชื่อมหลายประเทศเข้าสู่กัน เส้นทางถนนแน่นอนที่สุดนะครับหรือโครงการอื่นๆนะครับที่จะมีผลต่อ การทำให้ โครงสร้าง เศรษฐกิจของอาเซียนนั้นมีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น
ความจริงในสมาคมธนาคารอาเซียนเนี่ยเราหารือเรื่องนี้มา2 ปีแล้ว นะครับเราก็มองว่าภาคเอกชนในเมื่อ เราก็เป็นธนาคาร ในภูมิภาคนี้เนี่ย แล้วเราก็มองว่า ทุกประเทศในภูมิภาคนี้เนี่ยยังมีโครงการ infrastructure ที่เราลงทุนเนี่ยเยอะมหาศาล แล้วก็ประเทศในกลุ่มพวกเราเนี่ยไม่ได้ขาดเงินออมหรอก นะครับ ทำไงถึงจะสามารถระดมเงินในภูมิภาคเดียวกันเนี่ย มาลงทุนในโครงการอย่างนี้ได้นะฮะ คือแทนที่จะเอาเงินสำรองเราไปฝากที่นิวยอร์กแล้วเขาไม่ได้ผลตอบแทนอะไร แล้วเวลาเราต้องใช้เนี่ยก็กลับไป กู้กลับมาเสียดอกเบี้ยเนี่ยนะก็เรื่องนี้ก็คุยกันมา2 ปีแล้ว
ในทางบกอาเซียนวางโครงการเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟสายสิงคโปร์ถึงคุนหมิงประเทศจีน และโครงข่ายทางหลวงอาเซียน โครงการพัฒนาเส้นทางส่วนที่ยังขาดตอนอยู่ให้แล้วเสร็จให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
การเชื่อมจอดทางถนนนี้ ทางลาวได้ปฏิบัติมาหลายสมควรแล้วและได้มากได้ผล อันที่หนึ่งแม่น East West Corridor เชื่อมโยงระหว่าง ลาวกับไทยและลาวกับเวียดนาม ซึ่งมีถนนเลขเก้าและมีขัวข้ามสะพานเขตมุกดาหารแล้ว อันที่สองก็กำลังจะสร้างขัว East West Corridor อีกเส้นหนึ่งแม่นระหว่างท่าแขกกับนครพนม ซึ่งสมเด็จประเทศเองก็ได้ไปวางหินศิลาฤกษ์กับห้องประธานประเทศของลาวแล้ว ในต้นปีนี้ คาดว่าในปลายปีหน้าขัวแห่งนี้ก็จะสามารถสำเร็จได้ อาจจะเชื่อมโยงลาวไทยกับเวียดนามอีกอยู่ภาคกลางของลาว ซึ่งมีระยะทางที่ไกลกว่าทางเลขเก้าทาง